วันนี้น้ำนายอยู่ที่ไดโนพาร์คสหไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม วันนี้ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะครับ
ผมไม่มีช้างเลยช้างหายไปไหน
อ๋อช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะครับน้ำนายจะมาเล่นสไลเดอร์จะมาเล่นสวนสนุก
โอ้ยใครเอาลูกบอลมาใส่เนี่ย
นะครับผม
มีคนเอาลูกบอลมาใส่ด้วย
ใช่ วันนี้น้ำนายมาที่ไดโนเสาร์พาร์คสหไทยสุราษฎร์ธานีนะครับโอเคครับเดี๋ยวน้ำนายพาเพื่อนๆ ไปเล่นกันเลยครับผมไปเลย นะครับมีฉิวแล้วครับ ไปเล่นไหนเนี่ย
ไปเล่นสีม่วง
เล่นนู้นเหรอ
ไปเล่นสีส้ม
อ๋อน้องจะลงอุโมงค์เหรอลูก ดูสิ ว้าวขอพ่อไปด้วยได้ไหม ไปด้วยได้เปล่าวะ
ได้คุณน่าอยู่ข้างหลังก่อน คุณน่าเราไปเดินได้ไหม
โอเค
ขอกล้องไปไหนนะไหม
เอาได้เอาน้ำ
โอเคนะ
โอเคครับผมน้ำนาจะลงแล้วนะครับเพื่อนๆครับผม
คุณน่า ไปแล้ว
โอเค
คุณน่าไปเลยคุณน่าไปเลย
ง่ายครับ
โอ้ย เจ็บมากเลยเพื่อนเจ็บตูดเลย เจ็บตูดอะ เจ็บตูดจัง กูเจ็บตูดเลย เจ็บตูดจังเจ็บตูดเจ็บตูดเอ้า เจ็บตูด เจ็บตูดอ่ะ เจ็บตูดเลย ชนตูดเราเลย
สูงเกินไปใช่ไหม
ใช่ อันนั้นลงไหม
เอาจะไปไหนแล้วเนี่ย เอาเราจะลงสไลเดอร์นี้นะครับเพื่อนๆ
โอเค
ค่อยๆนะ
โอ้ ใช่ กล้องลื่น
ฮะ
กล้องลื่น
อย่าไปกินแข่งลูก
กางเกงในวะกางเกงใน พาลงมาเลยลงมาเลย ลงมาฝั่งนี้เลย ฮะ อุ้ยเราเลือกสีเขียว อาจารย์เลือกสีเขียว จ้าดิ พ่อ แม่นายดีไปทางนี้ดีกว่าไปเล่นทัมเบอรีนเมื่อกี้ เราไปเล่นทัมเบอรีน ทางนี้ เดี๋ยวเราไปรับ พ่อ ที่ไปข้างบน
อยู่ไหนเนี่ยเอ้าอยู่นี่ไง
อาจารย์นุบสีเขียวอาจารย์นุบสีเขียว หน้าของอาจารย์นุบสีเขียว
เอ
กุ้ย
กรีนเหรอ
น่าดูนี่นะ
ครับผม แล้วก็ อ้าว นี่สะพานใช่ไหมสะพานสายลุงเหรอใช่ไหมใช่สะพานสายลุงหรือเปล่า โอ้สะพานสายลุงเห็นไหม
น่าดูนี่นะ
โอเค ว้าว <laughs> นายไปกระโดดรู้ไหม
วันหน้ามานี่เลย
นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
วันหน้าดูนี่นะ
กิ้งด้วยครับต้องมีท่ามาด้วยครับ มีท่าด้วยนะต้องมีท่าลงด้วยใช่ไหม
เลย
ระวังตกระวังตก
ปวดหัวไปหมดเลย
นะ น้ำไปกระโดดด้วยก่อนไปดู นี่นี่นี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆน้ำนายกระโดดทำมารีน โอ้กระโดดเด้งดึงมากเลยมาเลยนะครับเพื่อนๆ นายกระโดดเด้งดึงนะครับ เอาน้ำนายอยู่ในกรงเลยเนี่ยน้ำนาย อยู่ในกรงแล้วเหมือนกับอะไรเนี่ยเป็นตัวอะไรอยู่ในกรงเนี่ย ตัวอะไรกระโดดอยู่ในกรงเนี่ยเหมือนจิงโจ้เลยอ่ะ ใช่ไหม จิงโจ้กระโดดอยู่ในกรงนะครับเพื่อนๆ กระโดดแล้วกระโดดแล้วนับด้วยนะครับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10โอ้กระโดดสูงมาก
มันน่าจะมานี่นะ
ครับ ออกกำลังกายใช่ไหมเอ็กซ์ไซส์ นะ เดี๋ยวบ้านก็ดูทีวีอย่างเดียวนะครับผมช่วงปิดเทอม อันนี้ก็ต้องมาผ่อนคลายอิริยาบถบ้างนะครับ สลับกับการเรียนพิเศษนะครับผม ผ่อนคลายเป็นการผ่อนคลายของ เพื่อนๆนะครับผมช่วงปิดเทอมนะครับ อะไรนะบอก ต่ออะไรครับต่ออะไร
ไอ้นี่
นี่พี่ต่อสวยไหมของพี่ว่าสีแดงต่อสีแดง
นี่ไง
ต่อหน้าต่ออะไรเนี่ยน้องต่ออะไร ต่ออะไรครับน้องนายต่อ
ขออย่าเอายาวๆหน่อย
ยาวๆนี่ไงกลมๆนี่ไงนี่ไงกลมๆเนี่ยเอาแบ่งพี่ด้วยครับ
ยาวสีม่วง หัวหน้าหน่อย
อันนี้ใช่ไหมครับโอเค
พี่เอาไปเลย
แล้วมันจะต่ออะไรต่อจรวดเหรอ ต่อลูกจรวดได้ไหม ข้างบนใส่แหลมๆมันจรวดเลยนะใช่ไหม
ใช่
เนี่ยต่อเป็นรูปบ้านก็ได้นะเนี่ยเป็นรูปบ้านได้ไหม ต่อรูปบ้านได้ไหมนี่ไงนี่ บ้านรูปบ้านนี่แล้วก็นี่ต่อเป็นบ้าน เห็นไหมต่ออันนี้หลังคาใช่ไหม เห็นไหม อันนี้ของพี่ก็สวยยังไงพี่ต่อเป็นรูปอะไรครับผม
อันนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ของตานี่
นี่ ของน้ำนายเป็นอะไรเนี่ยเป็นหอคอยอ่ะลูกเป็นหอคอยใช่ไหม ส่วนอันนี้อ่ะคืออะไรนี่เราก็น่าอะไรเนี่ย มีต้นไม้ด้วยนะมีใบไม้ด้วยนะ มีใบไม้ด้วยนะ
ไม่ใช่
นี่ไงต่ออย่างนี้ได้นี่สมมติว่า นี่โอ้นี่อะไรเนี่ย
ช้างของหนู
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ช้าง
มีช้างเลยอ่ะ มีช้าง
เอาลืมช้างไว้ก็ลืมวิ่งช้างก็มีช้าง
อันนี้มันทำต้นไม้ก็ได้นะต้นไม้อันนี้ออกปุ๊บใช่ไหม เป็นต้นไม้แบบนี้ได้ไหมหรือต้นปาล์มเหรอได้ไหม ต้นปาล์มได้ปะ
มันต้นจากเลย
ต้นจาก
คือต้นจาก
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช้างเห็นไหมโอ้โหช้างอยู่หนึ่งตัวนี่ช้างพิงเลยขอช้างพิงหอคอยหน่อยนะครับช้าง
เย้
ดูของพี่ว้ายของพี่จะล้มแล้ว พี่สูงมากเลยอ่ะ พี่สวยมากเลยอ่ะพี่ต่อไปเรื่อย ต่อตามจินตนาการเลยนะครับผม ออกมาเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ เป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับ อ๋อ น้ำนายนี่อะไรเนี่ยข้างบนเนี่ย คืออะไรกล้องเหรอ ใช่ไหม กล้องเรือดำน้ำเลย ใช่ป่ะ กล้องเรือดำน้ำไหม อ๋อมันหลอดไฟป่ะอันนี้มันหลอดไฟเลยนะแบบนี้ต้นน้องต่อแบบนี้เหมือนหลอดไฟเลยอ่ะ ใช่ไหม หลอดไฟเลยอ่ะ อ้าวล้มแล้วครับ หอคอยล้ม
หัวหน้าขอดูนี่นะหน้าดูนี่แต่ต้องไม่ตัดให้ดู
ครับ
อันนี้หมูสับ
เป็นอะไรนะ
นี่คือหมูสับ
หมูสับ หมูสับอะไรยาวๆแบบนี้ นี่เดี๋ยวนะ นี่นะ นี่นะ นี่ลูกอะไรนะ
ว่าเล็กเกิน
เป็นบ้านเล็กๆหลังบ้านหลังเล็กๆ พี่ก็ต่อใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆใช่ไหม
มาต่อใหม่แหละ
เนี่ย นายกำลังต่ออะไร
นี่ยื
คืออะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
ปืน
ปืน น้ำนายเหรอคืออะไรอ่ะ ครับ พี่ก็ต่อเองนะครับ นี่มีล้อด้วยนะ มีล้อด้วยนะ
เหรอ
มีล้อด้วยนะต่อสามารถต่ออะไรเป็นใส่ล้อได้บ้าง
ไม่ได้ตามรถแม่
ใส่ได้ไหมใส่ ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมใส่ไม่ได้นะ ใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ไม่ได้นะ นี่เราต่อรูปเลยครับตอนนี้ รูปเลยอ่ะเป็นคอนโดอ่ะ คอนโดมิเนียมน้ำนายนะ มันมีแม่เหล็กดูดด้วยใช่ไหมดูด ติดกันด้วย ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะครับผม น้องๆก็จะมาเล่นกัน หลายคนเลยนะครับผมนี่นะครับเล่นกันเยอะแล้วนะครับ ช่วงปิดเทอม พี่ ต่อมาวางไว้นะครับ เหมือนสวนสนุกในจินตนาการแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับ
น้ำนายเสร็จแล้วครับไหนดูสิ โอ้ มีช้างอยู่ข้างบนคือน้ำนายต่อรูปอะไรครับบอกเขาหน่อยครับผมบอกเพื่อนๆด้วยครับคือเร็ว
มันคือปืนยักษ์
อ่ะมีปืนเหรอ
ปื
ปืนเหรอ อ๋อมันคือปืน
นมีต้นไม้มีช้าง
อ๋อมันคือปืนยักษ์เป็นต้นไม้มีช้าง
มีคนอยู่ข้างในด้วย
มีคนอยู่ข้างในด้วย ยอดเลยนะครับ โอเค นั่นแหละครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปทางนู้นด้วยมาไป
เราไปดู
น้องต่อไม่เสร็จนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆทางนู้นเลยไป ครับ
เฮ้ย
พาเพื่อนๆไปชมอีก
ช้าง
ที่นึงนะครับ ไป ว้าย อ้าวน้อง น้ำนายลงมายังน้ำนายปีนลงกันข้างนู้นหน่อยแล้วเราลงทางนี้ด้วยไหมน้ำนายลงมานี้ไหม ลงนี่เหรอ ได้ไหม โอเคนะ เห็นไหมพี่ก็ปีนได้ด้วย เห็นไหมพี่ก็เก่งมากพี่ก็ปีนไปถึงนู่นแล้วอ่ะ พี่สไลเดอร์ลงเลย ว้าว น้ำนาย น้ำนายหายไปเลยครับเพื่อนๆนายหายไปไหนแล้ว นายอยู่นี่เปล่า ไม่มี ปืนต่อสู้กับพี่ยานะครับ ยิงเลยอ้อโดนยิงเลยครับเพื่อนๆ โอเค เป็นยิงเลยครับ น้ำนายหายไปไหน อะไรครับอ๋อ46ใช่ไหม เป็นปีนนะครับเป็นปีน อ๋อ ปีนได้ไหมลูกปีนได้ไหม <laughs> ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผม เป็นสวนสนุกใน สหไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ห้างสหไทยก็จะเป็นห้างคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นห้างเก่าแก่นะครับเป็นของ คนสุราษฎร์นะครับผม ส่วนใหญ่ก็ เป็นลูกค้าก็จะเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยเฉพาะในโซนของซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็จะมี ของค่อนข้างหลากหลายนะครับ เราจะสไลเดอร์ลงมาใช่ไหมครับเพื่อนๆมาเลย โอ้
ว้าวเช
มาขึ้นเลยครับ
อาว้าวเช
พี่เอารถขึ้นมา ระวังตกลูกระวังตก น้ำนายเร็วปีนขึ้นมาเร็ว เร็วเพื่อนๆน้ำนายโชว์สเต็ป
นี่น้ำลาย
การปีน มาเร็วมาเร็วปีนมาเลยครับ น้ำนายมาเลยครับ
ไม่มีอ่ะ
อันนี้เย็นอันนี้อีกได้ นี่อีกได้นี่อีกได้ ยิงเลย นะครับทำนายจะยิงปืนต่อสู้กับทะยานครับ
น้ำนะ
ไป เอา กระสุนมาแล้วกระสุนมาแล้ว มาทำไมอ่ะ
จะขายของ
ขายของ
แต่ว่าไม่มีของเลย
ใช่โอ้จะขายของแล้วไม่มีของเลยอะลูกนี่เราต้องซื้อของมาก่อนนะเนี่ย อะไรเนี่ยแอปเปิ้ลเหรอ
มานี่แล้วมาดูใกล้ๆแล้ว
แอปเปิ้ลไหมแอปเปิ้ลกันนี่ก็โดนกินแล้วขายไม่ได้แล้ว
มานี่แล้ว
ครับผม
นี่ของเยอะอยู่เลย
อ๋อมีของอยู่ข้างในครับเพื่อนๆโอ้ อยู่นี่เองมีช้างด้วย
นี่
มีช้างนอนอยู่ข้างในนะครับอ๋อ
มาหน้านี่นายมีด้วย ออกมา
อ๋อนั่นนายขายอะไรเนี่ย
ขายของของขวัญมันเกิด
อ๋อขายเป็นของขวัญนะครับ
อันนี้มีเค้กอยู่
อ๋อขายเค้กเหรออ๋อมีเค้กอยู่ข้างในคือของเค้กใช่ไหม
ใช่ เอาไปไว้ข้างในก่อน
ใส่ได้หมดใส่หมดไหมอ่ะมันใส่หมดไหมอ่ะ
แต่เละหมด แต่เละหมดดิ
รู้สึกมันเล็กเกินไปหรือเปล่าตู้มันเล็กเกินไปเนี่ย
เอ้ยไม่ได้
เห็นไหมพ่อบอกแล้วใส่ไม่ได้เห็นไหม ครับ
ต้องไว้ข้างนอกก่อน
ใช่ไว้หมด อ๋อนี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของน้ำนายนะครับ น้ำนายกำลังจะเปิดร้านนะครับผม นายกำลังจะเปิดร้านขายของนะครับเพื่อนๆนายอยากเป็นพ่อค้าใช่ไหม นายอยากขายของนะครับ
ไม่มีอะไร
พ่อค้า ขอซื้อ
นี่นะที่
ไหนครับ
ตืด
ขอซื้อเค้ก1 ปอนด์
ตืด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 
ตึ๊ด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 โอเค
ตืดตืดตืด
ไหนพ่อค้าเป็นขายเลยอะลูกค้าจะซื้อของเนี่ย ไหน ขอเค้ก1 อัน
อยู่ข้างหน้าอยู่ครับ
แล้วร้านนี้ ร้านเปิดแล้วแต่ยังไม่มีของขายทำไงดีเนี่ย ต้องไปซื้อของก่อนแล้วนะ
ยังไม่เปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เขามาเอามาให้เยอะๆครับ
อ๋อไม่เปิดนะครับวันนี้แค่จัดของเฉยๆนะครับของกำลังทยอยมาอยู่นะครับร้านของน้ำนายนะครับผม อ๋ออย่างนี้นี่นะครับเพื่อนๆน้ำนายกำลังขายของอยู่ใช่ไหมครับ อ้าว ไปแล้วซื้อเอาก็ให้ตังค์แล้วนะครับไปแล้วครับ
เอ้
ลูกค้าให้ตังค์แล้ว
นี่ตังของเธอ
<laughs> มีคนมาซื้อของน้ำนายนะครับ
เอ้ตังของเธอจ้า ตังของเธออะไร
<laughs>
สำหรับที่นี้ ชอบไม่ต่อ สำหรับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรใจให้น้าไม้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
โอเค บาย
ขายได้เลยนะจ๊ะขายได้เลยนะจ๊ะ